หนึ่งจุดเก้า L ขวัญใจมหาชน ขวัญใจแรงงาน เบิ้ลตัดสับระเบิดค่างวด เจ็ดพัน บาทจ้า สวัสดีครับ สวัสดีท่านสุภาพบุรุษหน้าตาดี ท่านสุภาพสตรีหน้าตาสวย เจอเจอกับเสี่ยยะ คือวาสนาที่มีต่อกันครับพี่น้อง หนึ่งจุดเก้า L D A สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผม ฝาคาร์บอน ไฟโปรเจคเตอร์ แม็กซิ่งครอบเบรกแมมโบ ยางลายไฟ โอ้โห เสาไฟเป็นไทเทเนียม เออ เสาอากาศพี่น้อง เสาอากาศ หน้าจงหน้าจอวัดบูดหนึ่งโตพี่น้องจ๋า งามงามๆนะ มันต้องมีทีเด็ดของมันเลยครับคำใส่คำเอ็กอยู่ด้านหลังคำเอ็กฝาหน้าคาร์บอน ฝาท้ายคาร์บอน ไฟท้าย แอล อี ดี รอรอกระบะไม่มีริ้วไม่มีรอย สีสวยๆฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน บัตรใบเดียวจ้ะ โอ้โห งามแห้งครับ หนึ่งจุดเก้า L D A เอ้ย เลขไม่สามหมื่นโล วัดบูธหนึ่งตัวพี่น้องจ๋าอ่ะพี่น้องทะเบิ้งทะเบิ้ง เดี๋ยวโต้ยังไง โอ๊ย พ่อได้พ่อได้เศษพ่อได้หอมปากหอมคอพี่น้องนะพ่อได้หวานหวาน ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ตั้งแต่มือนี้ซื้อรถกระบะนี่ ตั้งแต่มือนี้นะครับฮอดผู้หลาดหลังสงกรานต์ให้พี่น้องผ่อนแบบสบายๆนะครับให้แล้วสงกรานต์ให้แล้วปีใหม่ให้แล้วออกพรรษา ให้แล้วลอยกระทงให้แล้ววาเลนไทน์พี่น้องเอาไปผ่อน เจ็ดพันแปดร้อย บาทครับพี่น้องนะ หลังจากนั้นค่างวด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ ของเครื่องครับนะ remap ท่านหนาเดิมหัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมๆครับผม โอ้โห สวยเก็บส่งถึงหน้าบ้านเสี่ยยะจัดให้ วิธีการจองกันง่าย ส่งเบอร์โทรศัพท์บัตรประชาชนที่อยู่ที่สะดวกทำสัญญามาเลย เดี๋ยวที่เหลือเสี่ยยะจัดให้ถูกใจพิมพ์คำว่าเก๋วเก๋วเก๋วคุณได้โปรโมชั่น เดี๋ยวนี้เลย แก้ว